อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปถัดไปจากทางช่องของพวกเรา ผีตายโหง ตามไม่เลิก โดยเรื่องเล่าสยองขวัญนนี้เป็นของพระธุดงค์ที่จังหวัดขอนแก่น เรื่องย้อนกลับไปเมื่อ10 กว่าปีก่อน ตอนนั้นผมได้บวชอยู่ที่จังหวัดนครปฐม และกำลังจะสึกออกมา แต่ก็มีพระอาจารย์เข้ามาถามว่า ยังไม่สึกได้ไหม เดี๋ยวจะพาไปธุดงค์ ซึ่งตอนนั้นผมก็ตอบตกลง จากนั้นพระอาจารย์ท่านก็พานั่งรถไฟไปตั้งต้นที่อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น พอไปถึงก็เอาของไปเก็บที่วัด จากนั้นพระอาจารย์ก็พาผมไปปักกลด ซึ่งในสมัยนั้นมันไม่ได้เป็นกฎ แต่ใช้เป็นเต็นท์แทน โดยไปกางเต็นท์กลางป่านั่นแหละครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าที่ไปปักนอนนั้นคือป่าช้าที่เขาลือกันว่าผีดุมากๆ จนชาวบ้านแถวนั้นก็ไม่มีใครกล้าผ่าน ยิ่งหลังตะวันตกดินไปแล้ว ยิ่งไม่มีชาวบ้านคนไหนเฉียดกายเข้ามาใกล้สถานที่แห่งนี้เลย คืนแรกผมก็ทำวัด ปฏิบัติกิจสงฆ์ตามปกติ โดยพระอาจารย์ได้บอกว่าการที่มาอยู่ที่นี่ ต้องตั้งใจปฏิบัติหน่อย พอฟ้าเริ่มมืดก็จุดกองไฟไว้หน้าเต็นท์ แล้วเราก็เริ่มนั่งทำสมาธิ พอนั่งไปได้ประมาณสัก20 นาที ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินเหยียบใบไม้ ซึ่งในตอนแรกเสียงเดินไม่รีบ แต่พอเสียงเริ่มมาใกล้ๆ ผมรู้สึกว่าเหมือนเดินซอยเท้าทีๆเข้ามา จนสักพักเสียงเดินนั้นก็มาหยุดอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามกับกองไฟ และด้วยความสงสัย ผมจึงตัดสินใจลืมตาขึ้นมาดู และภาพที่ผมเห็นเบื้องหน้า ก็เป็นผู้ชายลักษณะผอมๆ ผมยาวใส่เสื้อลายสก๊อต ไม่ติดกระดุมเสื้อ นุ่งกางเกงขาสั้น ผู้ชายคนนั้นผอมมากๆ เรียกได้ว่าหนังหุ้มกระดูกเลยก็ว่าได้ แต่เบ้าตาทั้งสองของเขาดูลึก ถ้ามองจากภายนอกผิวเผิน เหมือนคนติดยายังไงอย่างนั้นไม่มีผิด สักพักผู้ชายคนนั้นก็นั่งลง ผมจึงรวบรวมสติและถามไปว่า โยม มีอะไรหรือเปล่า ผู้ชายคนนั้นก็ตอบกลับมาแบบยิ้มๆว่า มอม มอมย่านผีบ่ ผมก็อึ้งไปเล็กน้อย คิดว่าในใจคงจะถูกลองดีเข้าให้แล้ว หรืออาจจะเป็นพวกเจ้าถิ่นเข้ามาแกล้ง เพราะก่อนหน้านี้หลวงพ่อท่านพามา ท่านยังบอกไว้ว่า การมาธุดงค์ครั้งนี้นั้นจะมีอยู่สองอย่างมาลองใจ คือคนมาลองดี กับผีมาลองของ แต่ถ้าพูดถึงประเด็นผีมาลองของ ถ้าเราปฏิบัติดี ก็ตัดช้อยนี้ออกไปได้เลย แต่ถ้าคนที่มาชอบลองดี อันนี้คงจะปวดหัวหน่อย ผมก็เลยตอบไปว่า ไม่กลัวหรอกโยม ทำไมเหรอ ที่นี่ผีดุเหรอ และโยมมีธุระอะไรหรือเปล่า ผู้ชายคนนั้นก็ตอบกลับมาว่าบ่มีอย่างดอกครับ ผมแค่สิมาบอกซื่อๆว่าผมเป็นผีเด้ครับ แล้วร่างนั้นก็ลุกเดินไปต่อหน้าต่อตาผมเฉยเลย จนมาคืนที่สองผู้ชายคนนั้นเขาก็มาแบบเดิมอีก และเดินมาถามแบบเดิม มอม ย่านผีบ่ ถามแล้วก็ไป ซึ่งผมก็พยายามเก็บอาการ เพราะไม่รู้ว่าที่จริงเขาต้องการอะไรกันแน่ พอถัดมาคืนที่สาม ในระหว่างที่ผมกำลังนั่งสมาธิ ก็ได้นึกถึงเรื่องเก่าๆ รู้สึกอารมณ์ไม่ค่อยดี เป็นจังหวะเดียวกับที่ชายคนเดิมเดินเข้ามา และเดินมาถามผมแต่ไกลว่า มอม ย่านผีอยู่บ่ ด้วยความหงุดหงิด ผมก็เลยตอบไปว่า โยมโยม ไม่ต้องมาหลอก อาตมาไม่กลัวหรอก แล้วผีที่ไหนมันจะมาเดินมานั่งแบบนี้ ถ้าโยมอยากได้อะไรก็เข้าไปหยิบเอาในเต็นท์นู่น ยังไงอาตมาก็จะปักกลดอยู่ตรงนี้ ถ้าครูบาอาจารย์ไม่ให้ไปไหน อาตมาก็ไปไม่ได้หรอก พอพูดจบ ผู้ชายปริศนาคนนั้นก็มีสีหน้าสลดลง แล้วพูดขึ้นมาว่าผมก็แค่สิจะมาบอกว่าผมเป็นผีก็เท่านั้น พอผมได้ยินก็ยิ่งโมโห นึกในใจว่าเป็นคนยังไงจะมาโกหกพระอยู่ได้ จึงบอกเขาไปว่า ยัง จะมาทำล้อเล่นอีก ชายคนนั้นดูอึ้งๆไป แล้วเขาก็ลุกขึ้นไปพร้อมกับหน้าหม่นหมองทีหนึ่ง ก่อนจะเดินคอตกไปด้วยความสลด หลังจากนั้นเวลาผ่านไป1 ชั่วโมง ผมก็เริ่มรู้สึกผิด เพราะการที่บวชเป็นพระ ไม่ควรจะโมโหหรือหงุดหงิดใส่ใครแบบนี้ คิดแบบนั้นก็เลยตั้งใจว่าถ้าวันต่อไปเขามาอีกก็จะขอขมาเขา และเช้าวันต่อมา ผมก็ได้เดินออกไปบิณฑบาตตามปกติ ในระหว่างที่เดินบิณฑบาต ก็นึกถึงชายคนที่ชอบมาหาในยามวิกาล 2-3 คืน ก็เลยอยากรู้ที่มาว่าเขาคือใคร พอสบโอกาส จึงเอ่ยปากถามชาวบ้านในละแวกนั้น ถึงลักษณะชายคนดังกล่าว ว่าเขาคือใคร แต่ชาวบ้านก็บอกว่าไม่น่าจะมี เพราะวัยรุ่นทางขอนแก่นส่วนมากจะเข้ากรุงเทพกันหมด ส่วนพวกที่อยู่ก็จะเป็นพวกบ้านๆเรียบร้อย ที่ไม่ได้ไว้ผมยาว หรือถ้ามีจริงๆ ก็คงเป็นพวกคนบ้า หรือไม่ก็เป็นคนจากหมู่บ้านอื่นกำมัง ผมยังไม่หมดความพยายาม จึงบอกให้ชาวบ้านฟังต่อไปว่า ชายคนนั้นเขามาหา 2-3 คืนแล้ว แต่ตอนนั้นไม่ได้บอกว่าผู้ชายคนนี้มาแกล้งหลอกเป็นผี กลัวว่าจะโดนชาวบ้านหาว่าเหลวไหล โยม พอดีอาตมามีปากเสียงกับเขานิดหน่อย เลยอยากจะขอขมาเขา ถ้าโยมไม่รู้จักก็ไม่เป็นไร พอพูดเสร็จ ผมก็เดินกลับทันที พอตกดึกคืนนั้น ผมก็ปฏิบัติกิจเช่นเดิม ในใจคิดว่าขอให้ชายคนนั้นมาหาอีกเถอะ เพราะอยากจะขอขมาเขาจริงๆ ไม่อยากให้ต้องมีกรรมต่อกัน และชายคนนั้นก็มาจริงๆ เหมือนจะรู้ใจ แต่ครั้งนี้เขาเดินยิ้มมาแต่ไกลเลย พอผมเห็นก็เลิกจากการทำสมาธิ ส่วนชายคนนั้นก็นั่งลงตรงกองไฟเหมือนเดิม เหมือนที่เคยทำมา แล้วก็ถามแบบเดิมว่า มอม ย่านผีบ่ เที่ยวนี้ผมเตรียมตัวไว้ก่อน พอเขาถามแบบนี้ผมก็หัวเราะ และบอกเขากลับไปว่า <laughs> โยมนี่อารมณ์ดีนะ แต่ดีแล้วที่ไม่โกรธ เอาเป็นว่าอาตมาขอโทษนะ ที่เมื่อคืนเสียงดังไป แต่อาตมาไม่มีอะไรหรอก มันก็เป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบ พอผมพูดจบ ผมก็รีบควักเอาเงินที่ญาติโยมมาถวาย ยกให้กับชายคนนั้นไปเลย เพราะมาบวชไม่ต้องการใช้เงินอยู่แล้ว แต่ปรากฏว่าชายคนนั้นกลับบอกว่า บอครับบอครับ ผมบ่อยากได้ตังค์เด้ครับ พอได้ยินอย่างนั้น ผมก็เลยบอกเขาว่า งั้นให้ช่วยอะไร โยมบอกมาได้เลย แล้วโยมเป็นคนหมู่บ้านไหน ทำไมคนแถวนี้ถึงไม่มีใครรู้จักโยมเลย ซึ่งระหว่างที่พูดคุยกัน ผมสังเกตว่าทุกครั้งที่ชายคนนี้มาหา เขาจะไม่เคยเข้าใกล้ตัวผมเลย แต่ครั้งนี้กลับถือตะเกียงและขยับมาข้างๆ พร้อมกับรวบผมตนเองขึ้น เผยให้เห็นใบหน้าได้อย่างชัดเจน จนบางจังหวะ หน้าเขายื่นมาใกล้ๆ จนเกือบจะชนหน้าผมเลยด้วยซ้ำ ตอนนั้นผมสะดุ้งถอยหลัง เพราะคิดว่าชายคนนั้นจะโมโหหรือแอบชกเอาหรือเปล่า แต่ชายคนนั้นก็ไม่ได้มีท่าทีจะมาทำร้ายใดๆ จากนั้นเขาก็ยกตะเกียงขึ้นมา แล้วบอกกับผมว่า มอม เห็นหน้าผมบ่ครับ หลังจากนั้นเขาก็เล่าแนะนำตัวเองว่า ผมชื่อบักสี ถูกยิงตายเมื่อ2 เดือนก่อน ตอนนี้ผมยังตามหาผู้ที่ยิงผมบ่ได้ถ้าบ่เชื่อมอมลงไปถามชาวบ้านดูติครับ ว่าฮู้จักผมบ่ล่ะ ตอนนั้นผมทำอะไรไม่ถูกใจหนึ่งก็ทั้งเชื่อและอีกใจหนึ่งก็ไม่เชื่อในสิ่งที่ชายคนนั้นพูด แต่ก็ได้รับปากเขาไป แล้วชายคนนั้นก็ลุกขึ้นยืน ทำเสียงหัวเราะเหมือนกับพอใจ พอเดินไปได้3 ก้าวก็หันกลับมาบอกอีกว่า มอม ผมเป็นผีเด้ แล้วก็เดินหัวเราะดังลั่น ผมเป็นผีเด้อผมเป็นผีเด้อไปตลอดทาง เช้าวันรุ่งขึ้น ผมก็ออกไปบิณฑบาตเหมือนเช่นทุกวัน โดยตั้งใจว่าวันนี้จะต้องถามชาวบ้าน เพื่อเอาความจริงจากเรื่องที่เจอเมื่อคืนให้ได้ พอเจอชาวบ้านคนเดิมซึ่งเคยถามเขาไปแล้ว ก็เล่าให้เขาฟังว่า โยม อาตมารู้แล้วว่าเขาชื่ออะไร เขาชื่อบักสี พอชาวบ้านที่กำลังจะใส่บาตรอยู่ได้ยิน เขาถึงกับทำข้าวเหนียวหล่นเลยทีเดียว โยมเป็นอะไรหรือเปล่า แต่คนนั้นก็ตอบกลับมาว่า ไม่มีอะไรหรอกครับ แต่ผมสังเกตได้ถึงความผิดปกติ จึงหันไปมองหน้าอาจารย์ ท่านก็หันมามองผมแล้วพร้อมกับยิ้มให้ ราวกับว่าท่านจะรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง และด้วยความที่อยากรู้จริงๆผมก็บอกชาวบ้านต่อไปว่า โยม โกหกพระมันบาปนะ จากนั้นผมก็เดินกลับพร้อมกับอาจารย์ ระหว่างที่เดินมาได้ไม่ไกล จู่ๆก็มีชาวบ้านประมาณเกือบ50คน ต่างเดินเข้ามาหาผมกับพระอาจารย์ โดยสีหน้าที่เครียดมากๆเวลานั้นผมก็กลัวว่าผมได้พูดอะไรผิดไปหรือเปล่า ก็เลยถามพวกเขาว่า โยม มีอะไรก็ว่ามาเลย ในกลุ่มมีชายคนหนึ่งถามขึ้นมาว่า มอม ย่านผีบอ พอผมได้ยินคำนี้ก็นึกสงสัยว่า ทำไมถึงถามเหมือนกับชายคนเมื่อคืนเป๊ะๆเลย จึงตอบไปด้วยความโมโหว่า ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นหรอกโยม ถ้าพระอาจารย์ที่พาอาตมา มาที่นี่ท่านไม่ไปไหน อาตมาก็จะไม่ไปด้วยเช่นกัน หรือว่าที่ตรงนี้มันมีอะไรหรือทับที่ใครหรือเปล่าโยม พอชาวบ้านได้ยินพวกเขาก็รีบบอกว่า ไม่มีอะไรหรอกครับ แต่จะเล่าเรื่องผีให้ฟัง เพราะคนที่ชื่อบักสี ที่มาหาหม่อมมาครับ ลักษณะเป็นยังไงล่ะครับ ใช่ที่ชอบถือตะเกียงสีฟ้าไหม ผมก็บอกลักษณะไป ติดที่จำสีตะเกียงไม่ได้เท่านั้น พอชาวบ้านได้ยินก็หันกันไปฮือฮา ก่อนจะมีชายคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า หม่อมฟังผมดีๆนะ และก็นิมนต์ให้อยู่ต่อด้วย เพราะว่ามันมาแบบนี้มันคงมาดี คนชื่อบักสี มันโดนยิงตายไปแล้ว2 เดือน มันเป็นคนไม่มีพ่อไม่มีแม่ หาปูหาปลาไปเรื่อย แต่มันชอบลักขโมยของเขา ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครหมั่นไส้มันหรือเปล่า จึงถูกปืนยิงจนตาย ในตอนที่ไปเจอศพ ก็เจอเหรียญกับพระเต็มปาก เหมือนกับว่าคนที่ฆ่ามันได้สะกดวิญญาณเอาไว้ไม่ให้มันพูด แล้วเขาก็เล่าต่อว่า หลังจากที่บักสีตายมันก็เกิดอาละวาดเพราะตอนตายมันไม่รู้ว่าใครฆ่ามัน และไม่สามารถไปบอกใครได้ด้วย ระหว่างนั้นก็มีเด็กชายคนหนึ่งในกลุ่ม เดินออกมาแล้วบอกกับผมว่า หลวงพี่หลวงพี่ บักสีมันผีเฮี้ยนนะ ผมยังโดนมันหลอกมาแล้ว ผมเป็นคนที่รอดแต่เพื่อนผมมาตาย แล้วเด็กคนนั้นก็เล่าว่า วันที่เกิดเหตุ ผมขับมอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อน จู่ๆก็มีคนมากวักมือเรียก ผมจึงบอกให้เพื่อนเบามอเตอร์ไซค์ แต่เพื่อนกลับบอกว่าไม่เห็นมีใครเลย และไม่ได้ลดความเร็วลงเลย แต่ชายคนนั้นก็เดินออกมาเอื้อมมือจับแฮนด์รถ แล้วก็หักเข้าต้นไม้ เพื่อนผมเสียหลักคอหักตายคาที่ แต่ตัวผมเองแค่ขาหัก และจำได้ว่า ชายคนนั้นคือบักสี นอกจากเด็กที่เล่าแล้ว ยังมีชาวบ้านเล่าต่ออีกว่า ช่วงนั้นบักสีอาละวาดหนัก คนเฒ่าคนแก่ก็โดนกันหมด เพราะด้วยความที่วิญญาณมันเฮี้ยน มันตามจับคนที่ฆ่ามันไม่ได้ ในตอนแรกชาวบ้านได้ฝังศพของมันไว้แต่ด้วยความที่บักสีอาละวาดหนัก ก็เลยได้ขุดศพขึ้นมาทำพิธีทางศาสนา รวมถึงมีการถ่ายรูปศพเอาไว้ นำรูปไปติดที่กำแพงวัด และขอร้องบักสีให้เลิกอาละวาดสักที หลังจากที่ผมได้ยินแบบนั้น ขนแขนผมก็ลุกสู้ขึ้นมาเลย และอยากทราบว่าบักสีที่ชาวบ้านว่ามันจะใช่คนคนเดียวกับที่ผมเห็นทุกคืนหรือเปล่า จึงเอ่ยปากขอให้ชาวบ้านนำทางไปดู ซึ่งที่เก็บกระดูกอยู่ที่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ห่างกันไปหลายกิโล แต่พอผมไปถึง ผมก็ต้องตกใจ เพราะรูปที่ถ่ายเป็นรูปของบักสีจริงๆ ถึงแม้รูปถ่ายจะเป็นรูปที่ถ่ายจากศพ แต่เค้าโครงหน้าก็คือคนเดียวกันแน่นอน ชาวบ้านเห็นผมดูนิ่งๆไป จึงถามผมขึ้นมาว่า แล้วหม่อมจะยังอยู่ต่อไหมครับ ผมก็กั้นใจตอบคำเดิมไปว่า ถ้าพระอาจารย์ของอาตมาอยู่ต่อ อาตมาก็คงจะต้องอยู่ต่อ แต่ถ้าถามอารมณ์ส่วนตัวตอนนั้น ผมอยากจะเก็บของกลับทันทีเลยก็ว่าได้ครับ สักพักพระอาจารย์ท่านก็เดินมาหาผมและถามกับผมว่า รู้แล้วใช่ไหม ว่าอะไรเป็นอะไร ผมก็รีบตอบท่านไปว่า ทราบแล้วครับและพระอาจารย์ท่านก็เล่าให้ฟังว่า วิญญาณชายคนที่ชื่อบักสี หลังจากที่คุยกับท่านเสร็จ เขาก็จะเข้ามาคุยกับผมอีกที แต่ด้วยความที่อาจารย์ท่านธุดงค์บ่อยก็เลยไม่กลัว สรุปว่าพอวันรุ่งขึ้น พระอาจารย์ก็บอกให้ผมกลับเลย เรื่องหลอนยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะขณะที่ผมต้องเดินไปธุดงค์ต่อที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตอนที่ออกมาจากหมู่บ้าน โดยที่ไปนั่งรอรถ รออยู่ที่ศาลารอรถ ผมไปนั่งกับพระอาจารย์ มันเป็นศาลาไม้ทั้งหลัง มีเสาขนาดใหญ่ราว 2-3 คนโอบ ในขณะที่ผมกำลังนั่งสับประงกเพราะเกิดจากอาการอ่อนเพลียอยู่นั้น หูผมก็ได้ยินเสียงเหมือนมีใครมากระซิบบอกข้างๆว่า ขอกินน้ำหน่อย แต่พอผมมองไปก็ไม่มีใคร จนสักพักก็มีเสียงตอบกลับมาอีกว่า ใจดำแท้ ขอน้ำกินก็บ่ได้ ผมรู้สึกแปลกๆคิดในใจว่าโดนอะไรอีกแล้ว จึงลุกขึ้นเดินไปหาพระอาจารย์ แล้วก็เล่าให้ท่านฟัง ท่านก็บอกให้ไปที่ร้านค้า ไปซื้อน้ำและจุดธูปบอกเขาด้วย พอหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมารบกวนอีก หลังจากนั้นผมก็เดินทางไปถึงวัดอีกแห่งหนึ่งที่ประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งเป็นวัดที่ใครๆก็ว่าเฮี้ยน แต่โดยส่วนตัวของผม คิดว่าเจออะไรมาก็เยอะแล้ว คงไม่น่าจะมีอะไรหนักหนาสาหัสกว่าที่ผ่านมาแน่นอน ซึ่งวัดดังกล่าวมีพื้นที่ใหญ่มาก ด้านหลังเป็นป่าเหมาะกับการเดินธุดงค์ โดยตอนที่ไปถึง ได้มีพระอีกรูปหนึ่งมาขอร่วมธุดงค์ไปกับเราด้วย พระรูปนี้บวชได้ไม่นาน ท่านบอกยังมีทุกข์ในใจคือยังติดเรื่องหวยอยู่ โดยทุกงวดไม่เคยพลาดแทง แล้วพระรูปนี้ก็ได้มาขอหวยกับผม เพราะรู้ว่าผมเป็นพระเดินสายธุดงค์มาหลายที่ ก็คงจะต้องมีของอะไรดีๆเป็นแน่ ผมก็บอกกลับไปว่า ผมเพิ่งไปเดินธุดงค์ได้แค่ที่เดียวเอง พระท่านก็ถามกลับมาว่า แล้วไปเจออะไรมาไหม ผมก็ได้แต่หันไปมองหน้าอาจารย์ และไม่อยากเล่าให้ใครฟัง เพราะพระเราพูดมากไปก็ไม่ดี มันจะเป็นอาบัติที่รุนแรง พระรูปนั้นแกก็บอกว่าแต่ผมรู้นะ ว่าพวกท่านต้องมีอะไรบางอย่างแหละ ตรงท้ายวัดผมไปนอนมา2 คืนแล้ว ยังไม่เห็นมีอะไรเลย เห็นเขาบอกกันว่าที่นี่ผีดุ ผมยังไม่เคยเจอ ผมอยากเจอจังๆสักคนเพื่อจะได้ขอหวย แล้วอยู่ๆตอนนั้น หูผมก็ได้ยินเสียงอะไรไม่ทราบมากระซิบบอกข้างๆหูผมอีกว่า เฮ้ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ ซึ่งเสียงนั้นมันเหมือนกับเสียงของบักสีเลย ผมหันไปมองหารอบๆแต่ก็ไม่พบ จะมีเห็นแต่ก็พระอาจารย์ท่านนั่งยิ้มอยู่แต่ไม่ได้พูดอะไร ผมจึงบอกกับพระรูปนั้นไปว่า ท่าน อย่าท้าทายจะดีกว่าไหม ไม่เจอดีแล้ว แต่พระรูปนั้นก็ยังบอกขึ้นมาอีกว่าเฮ้อ ผมไม่กลัวหรอกท่าน ผมเนี่ยอยากเจอผีนัก ยิ่งงวดนี้ใกล้วันที่16แล้ว ขอเจอจังๆสักคนเถอะนะ ซึ่งตอนนั้นผมก็เงียบ เพราะถือว่าผมเตือนแล้วไม่ฟัง ในคืนนั้น ผมกับพวกเณรคนอื่นๆได้มานั่งรวมกันอยู่ในห้องคอมพิวเตอร์ แล้วอยู่ๆประตูด้านหลังก็เปิดขึ้นมาเอง ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ผมจึงรีบเดินออกข้างนอกทันที พอเดินออกมาก็พบกับพระรูปนั้น ซึ่งท่านเดินผ่านมาพอดี แกทำหน้าหงุดหงิดใส่ผม ปากแกแตกและกุมท้อง ซึ่งตอนนั้นพระท่านกำลังจะเดินเข้ามาห้องน้ำ แล้วคืนนั้นก็ผ่านไป จนถึงเช้าที่ออกบิณฑบาต ก่อนออกจากวัดผมเห็นพระรูปนั้นรีบเดินจ้ำๆออกไป ผมจึงเข้าไปถามว่า ท่านโกรธอะไรเราหรือเปล่า พระรูปนั้นจึงบอกกลับมาว่า เมื่อคืนขณะที่กำลังนอน มีคน 3-4 คนวิ่งมารุมกระทืบแก กระทืบแบบไม่ยั้ง และยังได้ยินพวกนั้นพูดอีกว่า ถ้าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ ซึ่งตอนแรกพระรูปนั้นคงคิดว่าผมเข้าไปทำร้ายเขา เพราะก่อนหน้านี้เพิ่งจะพูดคุยกันไปเรื่องนี้ แต่ผมก็ตอบปฏิเสธไปว่าผมไม่ได้ทำอะไร และบอกอาจจะเป็นญาติโยมที่ลอบมาทำร้ายหรือเปล่า จึงได้ไปถามเด็กวัด เด็กวัดก็บอกว่าไม่มีใครเข้ามาที่นี่ จากนั้นเด็กวัดก็พากันไปหาพระอีกรูปซึ่งอยู่วัดนี้มานาน และได้เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบเดียวกันมาก่อน เจอขณะที่โดนลุมกระทืบจนอุจจาระราดมาแล้ว เพราะตอนนั้นพระรูปนี้ก็ท้าทายเช่นเดียวกัน สรุปคืนนั้นบักสีก็มาบอกว่า ตนได้พาเพื่อนๆมาลุมกระทืบเอง มอมมอมฝีมือค่อยเดล่ะ ฝีมือค่อยกับมูเพราะไม่ชอบพระที่ปฏิบัติแนวนี้ หลังจากนั้นผมและพระรูปอื่นก็ออกเดินธุดงค์กันต่อ โดยระหว่างนั้นก็ยังเจอเรื่องแปลกๆอยู่ตลอด ได้ยินเสียงคนพูดกระซิบกอกหูอยู่ตลอดเวลา ผมจึงไปบอกอาจารย์ว่า อาจารย์ครับ ช่วยผมหน่อย ผมไม่ไหวแล้วไม่งั้นผมจะสึก พระอาจารย์ท่านคงเห็นใจผม ท่านบอกว่าคืนนี้เดี๋ยวจัดการให้ ให้มานอนกับท่านที่นี่ พอพ้นคืนนั้นไป พระอาจารย์ก็บอกว่า บักสีเขาไปแล้วนะ เขาแค่อยากจะมาขอบใจท่าน และไม่อยากให้ท่านสึก อยากขอให้ท่านอยู่ครบ3 พรรษา แต่ถ้าไม่อยู่ครบก็จะหวนคืนมาอีกครั้ง และอาจารย์ยังบอกอีกว่าที่วิญญาณบักสีตามผมไปทุกแห่ง ไม่ใช่เป็นความอาฆาตแต่เป็นบุญสัมพันธ์ที่มีต่อกัน ถ้าหากเขายังไม่ตาย ก็จะได้รับความอนุเคราะห์จากผม แต่เขาดันตายไปซะก่อน จึงทำให้เขาต้องวนเวียนติดตัวผมมา แล้วทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องนี้ความหลอนอยู่กี่เลเวลดีครับ ระหว่าง 1-5 สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ สำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า กับหลอนลี้ลับ